วันนี้จูนจะมาเล่าความน่ารักของมินให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าทำไมจูนถึงรักมินมาก แล้วก็พูดเสมอว่าไม่อยากเลิกกับมินเลย โอเค เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบ ตื่นเช้ามานะคะ จูนก็แอบถ่ายคลิปนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่มินบีบยาสีฟันให้จูนทุกเช้า แต่ว่าตัวเองยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ เขาก็น่ารักกับจูนแบบนี้ทุกวัน จะไม่ให้รักได้ยังไง อาบน้ำเสร็จนะคะ ก็เอาเสื้อผ้านะคะ มาวางไว้ให้ค่ะ เสื้อไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะคะ ทุกคน ทุกวันถ้าวันไหนเราไม่ได้ออกไปหาอะไรกินกันข้างนอก จูนก็จะบ่นหิวหิวแล้ว จูนก็จะให้มินไปทำกับข้าวให้ ถึงจูนไม่บอกบางวันมินก็ทำให้จูนกินเลย เวลาถอดรองเท้าจูนก็ชอบถอดไว้ไม่เป็นที่ เขาก็จะบ่นนิดหน่อย แต่ก็ทำให้นะคะ ก็เก็บมาวางไว้ที่เป็นที่เป็นทางไว้ให้ น่ารักไหมล่ะ เวลาตื่นมาหรือว่าก่อนนอนมินก็จะชอบดูการ์ตูนนะคะ เขาจะติดการ์ตูนมาก ดูทั้งวี่ทั้งวัน น้ำไม่อาบ แต่ว่างานบ้านหรือทำอะไรงี้เขาทำตลอดนะคะ จูนก็เลยจะมาลองอ้อนเขาดูว่าวันนี้เขาจะทำยังไงนะคะทุกคน คือวันนี้จูนปวดหัวมาก แล้วจูนก็ลองอ้อนเขา แอบตั้งกล้องนะคะ ตอนเขาเผลอ ก็ไม่รู้ว่าเขารู้ตัวไหม แต่น่าจะไม่รู้นะ เพราะว่าจูนก็เนียนอยู่นะคะ <laughs> นี่นะคะ ก็อ้อนบอกว่าให้นวดหัวให้หน่อย เขาปวดหัว จริงๆมินก็บอกว่าให้ไปกินยานะคะ ทุกคน แต่จูนกลัวว่าจูนจะหลับ ก็เลยบอกว่าไม่เอาอ่ะ ไม่อยากกิน แต่เขาก็นวดให้นะคะ ตอนแรกก็แกล้ง แกล้งหน่อย แล้วก็หัวเราะนะคะ จูนบอกว่าปวดหัว แต่เขานวดตาให้นะคะ ทุกคน อันนี้จูนแอบถ่ายมาได้แค่ช่วงเวลาสั้นๆนะคะ อาจจะไม่ได้มีให้ดูเยอะ แต่ก็ตั้งใจถ่ายมาให้ทุกคน แล้วก็อยากมาให้ทุกคนดูด้วยว่าเวลามินอยู่หลังกล้อง เขาน่ารักแค่ไหน <laughs> มีหลายคนนะคะที่ชอบถามว่าทำยังไงให้คบกันได้นานแบบนี้ ทำยังไงให้ไม่เบื่อกัน จริงๆมินกับจูนก็ทะเลาะกันบ่อยนะคะ เมื่อก่อน แต่ว่าเราใช้การคุยกันแล้วก็ฟังรับฟังเหตุผลทั้งสองคน เราก็เลยคบกันมาได้สามปีแล้วนะคะ บางคนอาจจะมองว่ามันยังไม่ได้นาน แต่สำหรับจูนมันนานมาก แล้วก็จูนไม่เคยเบื่อมินเลย แต่มินอาจจะเบื่อจูนบ้าง <laughs> หรือเปล่าไม่รู้นะคะ ก็ทำตัวงี่เง่าใส่เขาอะไรอย่างนี้มันก็มีบ้างนะคะ และจูนจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมินเป็นคนที่ตามใจจูนมากๆ เอาใจจูนด้วยนะคะ ทุกคน ไม่ว่าจูนจะทำอะไรมินตามใจจูนทุกอย่าง นี่นะคะ ก็ทำกับข้าวให้จูนกิน เป็นช่างตัดผมให้ด้วย แล้วก็ยอมมาถ่ายคลิปใน TikTok ด้วยนะคะ ซึ่งมินไม่ชอบทำอะไรแบบนี้เลย ไม่ว่าจูนอยากจะไปไหนไปเที่ยวที่ไหนมินก็จะพาจูนไปทุกที่ ไม่เคยขัดใจจูนเลย แล้วก็ไม่ว่าจูนจะกินอะไรมินก็จะพาจูนไปกินทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้อยากกินแต่เขาก็ไปนะคะ เวลาจูนอยากไปร้านเหล้าหรือไปที่ไหนเราก็จะไปด้วยกันมินก็จะพาไปไม่เคยว่าสักคำ เวลาจูนไม่สบายหรือเข้าโรงพยาบาลมินก็จะไปดูแลจูนไปหาจูนทั้งๆที่ตัวมินเองก็อยู่ไกลมากๆนี่นะคะ เวลาจูนมานั่งเล่นกีตาร์จริงๆจูนเป็นคนที่เล่นกีตาร์ไม่เป็นมินก็ไม่ไม่เคยบอกว่าจูนเอ้ยมันไม่เพราะนะหรืออะไรแต่เขาก็คอยให้กำลังใจเราแล้วแถมมานั่งร้องเพลงกับเราด้วยนี่นะคะจูนก็ให้มินเอามาเล่นด้วยเขาก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันแต่เราก็เอามาเล่นร้องเพลงเป็นเพลงจนได้นะคะเวลาจูนอยากไปข้างนอกอยากไปร้องคาราโอเกะหรืออะไรแบบนี้จูนก็ชวนมินไปมินก็พาไปแล้วก็ไปเล่นด้วยนะคะนี่เครื่องเล่นที่มินไปเล่นนะคะก็สนุกมากๆเลยมันก็มีความสุขมากๆนะคะไม่ว่าจะไปดูหนังหรือทำอะไรเราก็จะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาไม่เคยห่างกันเลยนะคะแต่ตอนที่เราอยู่ไกลกันเราก็โทรคุยกันคอหากันจนหลับไปอะไรแบบนี้นะคะโทรคุยกันนานมากสิบเอ็ดชั่วโมงเลยเนี่ยจนมาครั้งหนึ่งนะคะจูนก็ได้ชวนมินไปทำงานโรงงานซึ่งมินนะคะก็ป่วยอยู่นะคะทุกคนซึ่งทำงานอะไรแบบนี้ไม่ได้แต่ว่ามินก็ยอมไปกับจูนนะคะแต่พอทำไปได้สักแป๊บหนึ่งจูนก็สร้างปัญหาให้มินนะคะแล้วเราก็ออกจากงานด้วยกันแล้วจูนก็ได้มานั่งไลฟ์สดใน TikTok จูนก็ชวนมินมาไลฟ์ด้วยมินก็ยอมมาไลฟ์ทั้งๆที่มินก็ไม่ชอบทำอะไรแบบนี้เลยแล้วเราก็มาทำ YouTube นะคะก็เกิดจากการที่จูนชวนมินมาทำเหมือนกันตอนแรกมินก็บอกว่าไม่อยากทำเพราะว่ากลัวว่าจะทะเลาะกันแต่ก็จริงๆค่ะทะเลาะกันเยอะมากๆและเราก็มีโอกาสได้ไปออกรายการนะคะจริงๆจูนชวนมินด้วยซ้ำแต่จริงๆมินก็ไม่อยากไปแต่ว่ามินก็ตามใจจูนเหมือนเดิมค่ะที่จูนเล่ามาคือทุกอย่างมินตามใจจูนมาตลอดเลยและเราก็มาถึงจุดที่ทุกคนบอกว่าเป็น เอฟ ซี เรานะเป็นแฟนคลับเรานะต้องขอบคุณทุกคนมากๆเพราะว่าส่งของมาให้ที่บ้านกันเยอะมากๆเลยนะคะจูนก็หามาได้ส่วนหนึ่งนะคะสำหรับของใครที่จูนไม่ได้เอามาลงนะคะก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าจูนหามาได้เท่าที่หาได้นะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามา support เข้ามาสนับสนุนมินจูนทุกอย่างเลยทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นของกินตุ๊กตาเสื้อผ้าหรือว่าเงินนะคะที่ให้มาก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆถ้าไม่มีทุกคนที่มาคอยดูคลิปเราหรือว่าคอยมากดไลค์กดแชร์ก็คงไม่มีมินจูนในวันนี้นะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆ <laughs> พูดคำว่าขอบคุณเยอะมากๆเพราะว่ามันออกมาจากใจจริงๆนะคะและจูนจะบอกว่าจูนดีใจมากๆแล้วจูนก็ตื่นเต้นมากๆเฮ้ยไม่คิดว่าจะมีคนมาชอบเรานะมารักเรานะเวลาเราไลฟ์สดช่องทางไหนก็มีคนมาส่งของขวัญให้เยอะมากๆเป็นไงล่ะแฟนจูนน่ารักไหมจะไม่ให้รักได้ยังไงยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้มินกับจูนนะ